ช่วงเมาส์กันก้นครัว สนับสนุนช่วงโดยกระทะ Korea King รุ่น Diamond Series
มาถึงช่วงนี้ค่ะกับช่วงเมากันก้นครัว
เมากันก้นครัว อืม
นี่
หา
พี่บอล
จะเที่ยงแล้วด้า
หิวไหม
หิวมากสิ
อยากกินอะไรอ่ะ
วันนี้เหรอขอแบบว่าฉ่ำๆเลยนะเอางี้หมูทอดกระเทียมไข่เจียวหมูสับเอาแบบว่าหมูสับเนี่ยโปะมาเลยนะ
อืม แต่เมนูของพี่เบิ้ลเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันอ้วนน่ะมันแคลอรี่สูงมาก
ด้าของชอบเอาเหอะสั่งมาเลยมา
พี่เบิ้ลรู้เปล่าพี่เบิ้ลการทานของทอดหรือน้ำมันเยอะๆมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพมากเลยนะเพราะในน้ำมันมีไขมันทรานส์ไขมันทรานส์เป็นไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกาย
หืม หรอ อืม ค่ะ
มันกำจัดยาก
อ
พอืเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปเกาะตามเส้นเลือดเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดถ้าเกิดว่าเราเลือกได้ถ้าเกิดวันไหนที่เราต้องทำอาหารที่บ้าน
ม โอ้ ค่ะทำเองงี้
เราก็ควรจะเลี่ยงน้ำมันซะโดยการแบบตัดน้ำมันออกไปไม่ต้องใส่น้ำมัน
จริงเหรอ
อืม
บ้ากระทะไหม้หมด
ไม่ต้องห่วงค่ะ
อืม
ด้ามีตัวช่วยที่ดีอ่า
อ่า
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ป๊อปนะคะ
ค่ะ
มาแนะนำเมนูที่ไม่ต้องใช้น้ำมันค่ะและเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปเจอกับอาจารย์ป๊อปกันแต่บอกไว้ก่อนนะคะวันนี้ค่ะใครที่อยากได้อุปกรณ์ในการทำครัวที่ไม่ใช้น้ำมันนะคะวันนี้มีของขวัญมาฝากด้วยนะคะลดมากกว่า
อืม โอเค
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะแล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคะใครสนใจโทรเข้าไปได้เลยค่ะที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง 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 นะคะหรือว่า ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ค่ะ
ค่ะ
พร้อมยัง
พร้อม
ป่ะไปเจออาจารย์ป๊อปเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะพี่เบิ้ลสั่งมาเลย
ว่า
บอกว่าขอเป็นเมนูคลีนคลีนค่ะแต่ว่าขอเป็นข้าวผัดด้วย
โอ้ก็สบายอีกอะ
ทำได้เหรอคะ
ได
อะไรดีอาจารย์
้ เออเมื่อกี้เห็นมีน้ำพริกเผาอ่าเอาน้ำพริกเผาข้าวผัดน้ำพริกเผาแล้วกัน
ค่ะ โอเค
นะครับ
ได้และขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนดีคะ
ก็จะกินกับอะไรอะใส่เอาเอาไข่เจียวไข่ดาวหรือจะห่อไข่
ไข่ดาวดีกว่า
เอาไข่ดาวนะวันนี้นะถ้าจะเอาไข่ดาวกลมๆสวยๆใช้หาพิมพ์มากลมๆและตั้งให้พิมพ์ร้อนๆไว้ด้วยกันนะครับ
อ่า ค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมว่าถ้าเกิดทุกทีนะคะถ้าเป็นไข่ดาวที่ใช้น้ำมันนะคะถ้าเกิดเป็นรวมๆแคลอรี่แล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลแคลอรี่แต่
อ่า ใช่เพราะมีน้ำมัน
เราถอดน้ำมันออกไปโดยการทอดไข่ดาวโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเนี่ยมันจะเหลือแคลอรี่แค่เจ็ดสิบห้ากิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง
ใช่แล้วเพราะว่าเราจะได้แต่ประโยชน์จากไข่ล้วนๆเลย
ใช่ค่ะและเนี่ยค่ะเมื่อกี้นะคะอาจารย์เพิ่งเปิดไฟไปนะคะแต่ว่ากระทะเนี่ยร้อนเร็วมากที่ร้อนเร็วแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีนะคะเป็นการเคลือบแบบ
อันนี้
marble coating
อืม
คือเป็นการเคลือบด้วยหินอ่อนเงินแล้วก็หินอ่อนทองค่ะถึงแปดชั้นด้วยกัน
อ่าไข่สุกแล้วนะครับ
สุกยังคะสุกแล้วว้า
ทอดนี่สวยไหม
ว ที่มันลื่นไม่ติดกระทะแบบนี้นะคะเป็นเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีชื่อว่า non stick นะคะทำให้ลื่นปลื้ดเวลาเราผัดหรือว่าเราทอดอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ติดกระทะ
อืม
มากถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะอ่ะทีนี้ขั้นตอนต่อไป
ก็มาทำข้าวผัดซึ่งเป็นของง่ายที่สุดในโลก
ค่ะ อ่ะมีอะไรบ้าง
แล้วยิ่งเป็นกระทะร้อนเร็วๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
เราก็ต้องทำเอาของที่สุกยากก่อนนะครับอย่างเช่นหอมใหญ่เนี่ยจะสุกยาก
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ผัดไปได้เรื่อยๆ นะครับเราค่อยใส่กระเทียมเพราะกระเทียมเดี๋ยวจะสุกเร็วมาก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ บางคนจะสงสัยว่ากระทะแบบนี้เนี่ยจะต้องใช้กับเตาไฟฟ้าอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ต้องเลยนะคะ วันนี้เราก็ใช้กับเตาแก๊ส
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกเตาเลยค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเราเอากุ้งไปคั่วก่อนด้วยกุ้งจะได้กรอบๆนิดๆนะครับอ่าอันนี้แล้วก็ผัดไปพอให้กระเทียมหอมหอมใหญ่สุกนะครับ
กรอบๆหอมๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ข้าว ได้แล้วนี่เราก็น้ำพริกเผา
นี่ใส่อะไร น้ำพริกเผาไปแล้วนะคะอาจารย์
นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ใส่ข้าวใส่กุ้งแห้งนะครับพริกไทยให้นิดนึงเติมน้ำมันหอยนิดนึงนะครับ
ใส่กุ้งแห้งลงไป พริกไทยเยอะไหมคะ โอเค แล้วก็น้ำมันหอย
อ่า น้ำมันหอยเติมมาเลยนิดนึงอ่านี้ก็หอ้มแล้วชอบเผ็ดไหม
เยอะไหมคะ หอมแล ว ชอบนิดหน่อยค่ะ
อ่าชอบเผ็ดก็พริกขี้หนูมานะครับใส่ได้เลยสุดท้ายเราจะโรยต้นหอม
ชอบมากเวลาใช้กระทะแบบนี้ผัดนะ เพราะว่ากระทะเนี่ยเขาหน้ากว้าง ยี่สิบแปด เซน แล้วก็ลึก
อ่า
แปด เซน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกว้างสบาย แล้วก็ผัดเผ็ดอะไรเงี้ยสะดวก แบบดีไซน์สวยไง
อ่า
ดีไซน์แบบ diamond
อ่า
ทั้งแบบตัวกระทะแล้วก็ด้ามจับด้วย เหมาะด้วยและสีทองสวยงาม
ครับสวยจริง
สำหรับกระทะนี้นะคะทำความสะอาดง่ายมากคุณผู้ชม เพียงแค่นำผ้านะคะ ชุบน้ำธรรมดานี่แหละ แล้วก็เช็ดกระทะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะเขามีไทเทเนียม coating นะคะ ป้องกันการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียเนี่ยสะอาดแล้วแป๊บเดียวเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือข้าวผัดน้ำพริกเผาแถมไข่ดาวให้อีกหนึ่งฟองเลยทีเดียวนะคะ เป็นอาหารคลีนคลีนเพื่อสุขภาพโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเลย แต่ว่าความอร่อยยังเหมือนเดิมเลยนะคะ เมนูดีๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะสำหรับกระทะ Korea King ค่ะ รุ่น Diamond Series นะคะ ใครที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะกดโทรศัพท์ไปได้เลยค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง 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 นะคะ หรือว่า ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 นะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ป๊อปมากๆเลยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาแนะนำเมนูกันใหม่ ส่วนใครอยากจะทราบสิทธิพิเศษนะคะ วันนี้หลังจากช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามสิทธิพิเศษจากพี่วูดดี้เลยค่ะ
โอ้ย
เป็นไง เอามาให้พี่เบิ้ลนะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่น้ำมันจริงเหรอ
ไม่ใช้น้ำมันเลยสักหยดอ่ะลองชิมว่าอร่อยหรือเปล่า
Wow. เดี๋ยวขอชิมดูน้ำลายแตกฟองขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมค่ะ
อื ม
อืมเลิศ
ดีไหม
เออดีอ่ะ
เนาะ
อืม
เนี่ยดูเราสามารถที่จะเลี่ยงได้โดยที่ไม่ใช้น้ำมันนะคะก็อย่าลืมโทรเข้าไปได้เลยค่ะ
อืม อืม
ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง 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 นะคะ หรือว่า ศูนย์สอง
อืม
สาม ศูนย์ ห้า แปด หก หก หกค่ะ
อืมดาพูดไปก่อนพูดไปอีกนะพูดไปเรื่อยๆนะ
พี่บอล
หืม
ดาวอุตส่าห์มาให้ไม่เหลือให้ได้เลยหรอ
เฮ้ยดา
หืม
ตะกี้ทำกับอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้กินเลยเหรอ
ไม่ได้กินเลยกะว่ามาเก็บให้พี่เบิ้ลก่อนแล้วเดี๋ยวจะกินด้วยกันเราแบ่งกันกินไง
เราไม่ทำมาสองจาน
ก็อยากทำจานเดียวเพราะว่าอยากกินแค่ครึ่งนึงมันอ้วน
สนับสนุนช่วงโดยกระทะ Korea King รุ่น Diamond Series
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ใช
ขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ด้วยค่ะที่
่
เอ ที เอส Bangkok นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณชุดสวยๆนะคะ ที่ Bubble ใส่วันนี้นะคะ พี ซี เอช Wardrobe ค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ วันเสาร์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทางช่อง
อืม
ห้า กดหนึ่งวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ
กดหนึ่ง
กับรายการเมาส์วันหยุดสวัสดีค่ะ
เมาวันหยุด สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.